เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับอยู่กิบแบทตอนนะครับผมวันนี้เราก็จะมาลง rank นะครับกับ Joker jungle นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมกดมากับยอนนะครับยอนคนนี้เนี่ยเขาเป็นยอนที่เล่นแต่ยอนเลยนะ เล่นยอนไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าเกมครับผม <laughs> คือแค่ตัวเดียวเนี่ยเล่นไป หนึ่งหมื่นห้าพัน เกมนะครับเพื่อนๆเออคิดดูดิ น่าจะเป็นยอนที่แบบเล่นเยอะสุดในประเทศไทยของของยอนแล้วนะครับผมแล้วก็ผมจะเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ป่าเล่นประมาณเซตนี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูด้วยกันนะครับว่า ผมที่เล่นโจ๊กเกอร์ป่าหรือว่ายอนที่เล่นยอนมาแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าเกมเนี่ย ใครจะทำ damage ได้มากกว่ากันเออใครจะใครจะแบกทีมว่างั้นแหละนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยยอนมันก็ค่อนข้างโกงนะครับแล้วก็ คนแบนกันตลอดนะเกมนี้หลุดให้เขาเล่นนะครับผม คือนานๆจะหลุดยอนนะ ขนาดผม main ยอนผมยังได้เล่นประมาณแบบ ห้าหก เกมเองนะครับผม <laughs> คือได้เล่นน้อยอ่ะนะครับ มาเล่นโจ๊กเกอร์ป่านะครับซึ่ง ผมก็จะเล่นสายยิงเป็นหลักนะครับผมเวลาเล่นโจ๊กเกอร์ป่าเนาะสายยิงธรรมดานะครับไม่ได้แบบยิง missile นะ เพราะว่าถ้ายิง missile ก็ ผมว่า damage น่าจะน้อยกว่ายอนนะครับผมถ้าเล่นแต่ยิง missile นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูด้วยกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผม ยอนจะแบกเราหรือเปล่าหรือว่าเราจะแบกยอน ผมจะเล่นเป็นโจ๊กเกอร์สายมือปืนนะครับผม เรียกว่ายิงรัวๆยิงให้ไส้แตกเลยเพราะว่าโจ๊กเกอร์เวลาถือปืนเนี่ยมันจะยิงเจาะตามเลือดด้วยนะครับ ยิง missile ยิงไม่โดนแต่ยิงต่อๆไปก่อนนะครับผม ฝั่งเรามีอเลสเตอร์ด้วยนะครับเฮ้ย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 สกัด สกัดมาเพื่อนยังไง เพนมาเพื่อนเรา ยิง missile ไปก่อนยิงปืน ยิงปืนใส่เพนตายกด punish ยิงปืน ยิง missile <laughs> คนมาทุกอาวุธเอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอลัมเบอร์ตายเนี่ย ยิง missile อุ้ย เกือบตายเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ ถอยถอยถอยเพื่อน ไม่พร้อมไม่พร้อมเพื่อน นี่เรา warp ตรงนี้เราเสี่ยงนะครับผมวัดใจ warp ไปเลยนะ <laughs> warp เสี่ยงมากนะครับ ด้านล่างโดนนัวอีกแล้ว โอเคผมมีธนูขั้นสามแล้วนะครับผม
An enemy has been defeated.
ผมขอฟาร์มไปแป๊บนึงก่อนนะครับเพราะว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยเอาจริงๆมันก็มีสองสายให้เราเล่นนะครับผมซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเล่นสายมือปืนมากกว่านะครับเพราะว่าสายมือปืนเนี่ยมันยิงแทงเข้านะครับผม ด้านล่างเราไปเราเราไปเล่นด้านล่างบ่อยๆนะเล่นกับยอนนะครับยอนจะได้เกิดเกิดนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเอ้ายอนตายโอ้โหเอ้ย ฝังระเบิดใส่ตัวนี้เฉยโอ้โหเอาดิ มือปืนมาเก็บให้ครับผมเขาเรียกว่าเก็บซากครับ เฮ้ยยอนติ๊กบอกว่าไอ้นี่ jungle help ว่ะเฮ้ย เรามาแล้วเพื่อนแต่เรามาช้าแป๊บนึงใจเย็นดิ ฟาร์มอยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปกันล่างหน่อยนะ เดี๋ยวเว็บล่างมันเข้าแล้วนะครับ เฮ้ยมันมาเยอะว่ะเพื่อน ผมว่ากันไม่ได้ว่ะ ลัมเบอร์ ulti สกัดขวางไปเลย ยิงมือปืนยิงเจาะเลือดอืมดูเหมือนจะยิงไม่ค่อยจะเข้านะสกัดแม่งเลือดเยอะแต่เรายิงไม่เข้ายิง ยิงยิงยิงทอนแตกเอา ยิงไม่ใส่ <laughs> ได้อยู่ครับได้อยู่ มาตอนนี้เราก็ผมว่าน่าจะได้ป้อมล่างนะมีผมกับยอนรูดป้อมให้นะครับ นี่เกมนี้มีแก๊กด้วยนะเราเลยเล่นง่ายนะครับผมเลยกล้าเล่นโจ๊กเกอร์ป่านะเพราะว่า คือผมเห็นฮีโร่ฝั่งเราแล้วแบบมันเล่นได้นะครับ มันมีทั้งอเลสเตอร์มีทั้งแก๊ก เล่นโจ๊กเกอร์ก็ได้อยู่นะครับผม โอเค เรายิง missile เช็คครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะ ขึ้นเป็นบล็อกเคนไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอเจาะเกาะเจาะเกาะสีฟ้านะครับผมผมลืมแล้วผมไม่ได้ออกนาน <laughs> แล้วก็น่าจะขึ้นเป็น โอมิอาร์มหรือไม่ก็ดาบแดงไปเลยนะครับผมเพราะว่าจะได้เอาเอาแบบยิงแทงเข้านะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันแทงเยอะนะครับ ออกดาบแดงมาเลยก็น่าจะได้วัดอยู่ มาได้จอดโอ้ยยอนตายหมดเลยด้านบน แก๊กเรากลับบ้านด้วยไง ยอนไปฝืนกันนะครับ ตี ตีไม่ค่อยจะเข้าเลยครับ <laughs> ต้องรอได้ดาบแดงอ่ะถ้าได้ดาบแดงเวลาเขาเหลือครึ่งหลอดเราก็ยิงเข้านะครับ ยิงไม่ตายก่อนครับอืมเมื่อกี้ถ้าดึงโดนนี่บอกเลยฝั่งระเบิดแน่นอนเพื่อน มาก็ตอนนี้ยอน หนึ่งหมื่นห้าพัน เกมดูเหมือนว่าจะเล่นไม่ออกนะครับตานี้ <laughs> เพราะว่าโดนโถมเยอะนะฝั่งตรงข้ามตัวแทงเยอะนะครับ แรกๆยอนมันก็ยิงไม่ค่อยเข้านะตัวแทงนะครับผม มันต้องรอมีของนะครับ อืมยิงเช็คเฮ้ย โอ้โหลัมเบอร์โอ้โหทอนตรงนี้อีกกูฝังระเบิดโอ้โหเพนมาอีก อือหือผมว่าเมื่อกี้นี่ผมก็แบบฝังระเบิดข้ามข้ามหินเพื่อหนีนะ เพนมันยังจะตามมาโอ้หมดตี้ครับผมแบบนี้ยังหยาบอือหือ ดาบแดงยังไม่ได้เลยครับ เฮ้ยมีคนตีคีบอยู่ตรงนี้ ไอ้ทอนทอนโอ้โหทอนเลือดแค่นี้ เออยอนสวยเพื่อน มันต้องโดนแล้วนะเล่นมาตั้งหนึ่งหมื่นห้าพันเกมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ทอนมันหิวนะครับผม เล่นป้อมบนได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสกัดสกัดไปล็อกมันล็อกมันเพื่อน สวยครับฝังระเบิดยิงปืน ยิงรัวๆ หนึ่งศพมาครับผม เอาดิ ผมว่าเพนมันต้องเราพยายามอย่าอยู่ใกล้ยอนนะครับเพราะว่าเพนน่าจะลงยอนนะผมจะไม่อยู่ใกล้ยอนนะครับ นั่นไงเพนมาจริงๆด้วยครับผมแล้วผมก็ฝังระเบิดมือปืนเก็บซากครับผมเอาดิ เฮ้ยเมื่อกี้ผมยิงไปไหนวะ คือผมว่าแล้วว่าแบบเพนน่าจะต้อง ulti ลงยอนแน่นอนนะครับ มือปืนครับผมยิงเจาะเลือดเอาดิยิงเจาะเลือดครับผมฝังระเบิดแล้วก็มือปืนอีกเอาดิ เอ
An enemy has been defeated.
อโอ้โห แพ็กได้คิวไปนะครับเมื่อกี้ คือโจ๊กเกอร์เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งนะที่เวลาแข่งโปรลีกอ่ะเขาก็เอามาเล่นกันนะโดยออกดาบทารอนนะครับผม โอ้โห
You have been defeated.
ไม่ไหวว่ะเมื่อกี้นี่ผมฝังระเบิดไปอยู่กลางดงเลยครับอีกนิดนึงจะได้ดาบแดงแล้วนะครับผม
Enemy bloodbath.
รอแป๊บหนึ่งนี่ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจับไม่โดนว่ะ มายิงยิง <laughs> เฮ้ยยิงเข้าอยู่นะครับเห็นไหมเมื่อกี้ผมยิงสกัดไปนัดหนึ่งนี่ก็หายไปแบบหลอดนิดๆนะครับผม ยิงไปนัดหนึ่งโอเคอยู่นะ โอ้แต่ซาต้าโคตรแรงเลยครับ เอาเหรอเอาเหรอ ลัมเบอร์ลัมเบอร์โดนจับ
Your tower has been destroyed.
เพนมาผมฝังระเบิดใส่เพนยิงแตกไปหนึ่งตัวครับผมอยากแบบรวดเร็ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอาดิเอาดิ <laughs>
You have defeated an enemy.
ตอนนี้ฆ่าไปห้าตัวนะครับดูเหมือนว่าฝั่งเราจะเสียเปรียบนะเกมนี้นะครับ เมื่อไหร่ผมจะได้ดาบแดงเนี่ยขาดประมาณร้อยโกนะครับผม อืม โอเคดาบแดงมาแล้วนะครับ ผมหวังว่ายอนน่าจะแบกเราได้นะ late game นะครับผม <laughs> จับได้ไหมจับได้ไหม จับได้นะจับได้นะโอเมนโอเมนจับเลยโอเมน ล็อกเลยเออนั่นแหละเราฝังระเบิดเพิ่ม stack มือปืนเอาดีโอ้ไม่ตายเอานี่ก็ได้
Shut down.
เอาดีครับผมเอาดีครับ
An ally has been defeated.
<laughs>
You have defeated an enemy.
ตีธรรมดาแรงนะครับผมโจ๊กเกอร์เนี่ย แต่เราต้องเอาแบบว่า item แบบ สายยิงแรงๆมาอะไรประมาณนี้แบบไม่ได้เน้น missile นะครับคือสายนี้เนี่ยยิง missile ก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับผม เพนมา ผมว่าเพนมันเอาผม <laughs> เอ้ยยอนเคลียร์เคลียร์ buff ให้โอ้เกือบไป สวยครับ ยิง missile
An enemy has been defeated.
โอเคฝั่งเข้าตายสามนะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็นโอมิอาร์มนะครับ ความจริงผมว่าออกทารอนดีกว่านะแต่แบบ ตอนแรกอะผมจะออกทารอนนะครับผมแต่แบบว่าผม ลืมเปลี่ยนของนะครับแล้วก็ ออกของมาครึ่งทางแล้วนะ ก็เลย โอมิอาร์มไปเลยดีกว่านะครับผมไม่อยากขายทิ้งแล้วนะครับ ความจริงออกทารอนจะยิงจะยิงแทงเข้ามากกว่านี้นะครับ เราฝังระเบิดไปครับผมยิง missile เออเรียบร้อยเอาดีเพน
An ally has been defeated.
ยังไงครับผม
An enemy has been defeated.
<laughs> สวยอยู่สวยอยู่ เออนั่นแหละ
Ultimate!
ulti cooldown เร็วมากๆนะครับผมโจ๊กเกอร์ตอน ulti ขั้นสามเนี่ย cooldown โคตรเร็วเลยนะครับ สวนสวน เพื่อน
Your team has destroyed a tower.
ป้อมแรกแตกแล้ว ผมจะยืนห่างๆนะครับเพราะว่าผมเลือดน้อย ซาต้าบินเสร็จบินเสร็จผมก็ฝังระเบิดแล้วก็ยิงมือปืนครับผม ยิง missile ไปโดนตั้งแต่ไม่ตายนะครับ เดี๋ยวผมขอ ตีดูดเลือดหน่อยนะครับ <laughs> โอเคโอมิอามาแล้วนะครับต่อไปผมจะขึ้นเป็น Morning Star นะครับผม เพราะว่า Morning Star นี่ก็มีทั้ง จอก่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีตีเร็วให้ด้วยนะครับเราเล่นเน้นยิงปกตินะยังไงก็ออกมาก็คุ้มนะครับ มาเพื่อน ปั๊บหมดดีเลย อืม เดี๋ยวผมต้อง ต้องรอให้โอเมนเปิดหรือไม่ก็อเลสเตอร์เปิดหรือไม่ก็แก้เปิดนะครับฝั่งเราตัวเปิดเยอะนะเฮ้ยโอ้โหฝั่งเราเบิดก่อนเลยผมอะผมไม่ห่วงเอ้ยเพนมา เพนมาเพื่อนยิงเพนก่อน อืมแตกไปหนึ่งที โอเค โอ้ยเกือบตายครับผม เอ้ยสกัดมา นี่ดีนะเมื่อกี้เรามีเรามีวิ่งเร็วนะครับเนี่ย ulti cooldown โคตรเร็วเลยนะครับผมเมื่อกี้ผมเพิ่งฝังระเบิด ใส่เพนไปเองนะครับ ulti มาแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
ผมว่าน่าจบเกมแล้วมั้งแบบนี้นะครับผม ผมตีดูดเลือดก่อน
Tower has been destroyed.
โอเคคีปดันพอดีครับ ขึ้นเลยเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
จบไหมจบไหมสกัดมาผมฝังเลยครับผมระเบิดอะยิงรัวๆเรียบร้อย จบเกมครับเพื่อนๆคิดว่าผมจะทำ damage มากกว่ายอนไหม <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมแต่ยอนคนนี้เนี่ยแต่ผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นคนที่เล่น ยอนมากที่สุดในประเทศไทยเลยนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน เกมนะครับ นี่เหรียญทองแท้งอันดับหนึ่ง เฮ้ยเหรียญทอง carry นะครับผม <laughs> พูดผิด เดี๋ยวมาดูนะครับว่า เราทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับ ผมว่าพอๆกับยอนแน่เลย
Haven't you ever felt uncomfortable in your own skin?
ทำไปยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับผม ยอนเท่าไหร่วะ เดี๋ยวให้ดูนะประวัติเขาเล่นยอนมากี่เกมนะครับ ยอนเล่นเซตนี้นะออกทารอนดีกว่านะเอาจริงๆอ่ะ ยอนยี่สิบห้า damage <laughs> เรามากกว่า เล่นยอนไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า เกมครับผมเอาเรื่องไปแล้วครับอืมเอาดิ ก็อย่างวันนี้ก็ถือว่ามาแบกยอนนะครับผมอย่างนี้ก็เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ